ในคลิปนี้บีมจะมาสร้างบ้านรูปตัว L แนวโมเดิร์นกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากการสร้างตัว L ใช่ไหมเดี๋ยวนะมันได้ไหมตรงนี้ตำแหน่งอยู่นอกขอบเขตนะครับแสดงว่าได้แค่ตรงนี้นะฮะ ตัว L ของเรา ถึงนี้ปะ ได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับ L เล็ก L ใหญ่ ประมาณนี้ โอ้ ตรงนี้มัน อ้วนไปอ่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มตรงนี้ หุย ตอนแรกนึกว่าจะเล็กมันช่องเท่ากันไหมอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 7ช่องเท่ากันนะครับโอเคดูจากมุมสูงก็ L อยู่นะครับผมก็ได้อยู่ซึ่งจะไม่มีหลังคานะครับแล้วก็จะโปะ ข้างบนไปให้มันเป็นแบบเป็นพื้นอย่างเงี้ยครับนี่อย่างงี้โอ้โหตอนแรกนึกว่าบ้านจะเล็กๆบ้านใหญ่เหมือนกันเนี่ย ลงหน้าต่างเลยแล้วกันครับ หน้าต่างต้องแบบว่าเยอะๆเว้นทีละ2ช่องได้ไหม2ช่องโอเคตรงนี้จะเป็นประตูโต๊ะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอติด หน้าต่างนะครับกระจกให้ เรียบร้อยก่อนงามเสร็จสิ้นแล้วจะบ้าเหรอยังไม่เสร็จแล้วก็ เอาเป็นสีดำ ไปเลยแล้วกันนี่ หู ส่วนข้างบน เอาเป็นพื้นอิฐหรือว่าอะไรดีนะคอนกรีตข้างบนเลยเหรอเฮ้ยสวย โอ้โห โอ้ยนี่ดีกว่า นี่คือแนวที่ผมสร้างบ่อยๆเลยนี่ <laughs> จินตนาการของบีมันช่างหลั่งไหลนะครับ นี่ไงโป๊ะเสร็จแล้วอย่างนี้โหตรงนี้ทำเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ปิกนิกกันได้ข้างหน้านะ และผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลยเว้ยผมจะลบตรงนี้ออกเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบเก้าอี้แล้วก็มีพุ่มไม้อยู่ประมาณตรงเนี้ยมันกลางพอดีปะ โอเคสวยงามมากมีพุ่มไม้ที่เราจะวางไว้ เนี่ยครับ มาโปะตรงนี้ได้เลยข้ามไปก่อนนะ โอเคมาดูในส่วนของในบ้านกันเถอะพื้นแนวโมเดิร์นเป็นไม้สีดำไหม มีไม้ดำไหมอะ มันจะไม่มีไม้ดำมีไม้ขาวๆเทาๆหรือว่าเป็นพรมดีวะ พรมฝุ่นก็จะเยอะหน่อยโอ้ก็สวยอยู่นะ จะว่าไป นี่ บ้านมันดูมืดไปปะสีขาวดีไหม โอ้โห นึกว่าร้านสะดวกซื้อ เนี่ยประมาณนี้ได้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแบ่งสรรปันส่วนห้องต่างๆกัน ห้องตรงเนี้ยเป็นห้องนอนก็ได้หรือเป็นห้องรับแขกก็ได้ ส่วนอันนี้ห้องครัว บีมจะ ปิดอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาประตู นั่นเอาหรือว่าให้มันดูมีอะไรหน่อยไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมันไม่เท่ากันหรอมุมนี้ก็ดีนะ มุมนี้เป็นโซนของ ห้องเดี๋ยวผมขอแบ่งไว้ก่อนแล้วกัน อันเนี้ยเนี่ยกินข้าวนี้เลยแต่บ้านไม่รู้ว่าอยู่กันกี่คนนะเราสร้างไว้ก่อนนะครับงั้นห้องนอนต้องเป็นตรงนี้แล้วล่ะห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องน้ำสามารถเข้าจากข้างในห้องนอนได้ด้วยแล้วก็จากข้างนอกได้ด้วยแต่ประตูมันจะโคตรแบบเปลืองพื้นที่นะส่วนห้องรับแขกก็คงจะเดินเข้ามาแล้วเจอเลยแล้วกันได้อยู่เดี๋ยวผมขอลองวางกั้นตรงนี้แล้วก็โซฟาวางนะครับ น่าจะเป็นแนวบ้านที่ผมไม่เคยสร้างเลยหรือเปล่าวะ เดี๋ยวหาอะไรเล่นให้มันแบบ ดู รกๆไว้เยอะๆไว้ก่อน นี่ ประมาณนี้ครับ ได้นะ ผมว่าเล่นกับไอ้กำแพงเนี้ยได้อีกเยอะเลย เดี๋ยวโต๊ะคอมวางโป๊ะตรงนี้พอดีเป๊ะ แล้วก็นั่งเล่นเกม แล้วก็ดูทีวีไปด้วย ต่อจอเล่นจอใหญ่ได้ด้วยไง โป๊ะแบบนี้ไง แล้วก็ไอ้เครื่องเล่นเกม Play 2 เดี๋ยวเราสร้าง เนี่ยครับไว้ข้างล่างนี้ นี่ โอ้โห โจเดะ โจเดะ นี่เลยเป็นไง นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ ห้องนอนโหสีสันแบบว่า ไม่ต้องแบ่งโซนไง แบ่งโซนดีกว่าเนาะ สีชมพู สีชมพูเป็นห้องครัวก็ได้ อันนี้ก็โอเคนะ ข้างนอกมันดำใช่ไหมข้างในก็ดีอยู่นะ ส่วน ตรงนี้เป็นห้องทานอาหารนะครับ กำแพงเป็นโซนละโซนกันไป ส่วนรั้วจิ๋วด้วยปะ รั้วจิ๋ว นี่ มันเห็นแค่ข้างล่างไง รั้วจิ๋วนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รู้เลยว่าเจ้าของบ้านต้องเป็นผู้ชาย หนุ่มๆ แล้วก็ตัดกับห้องน้ำที่เป็นแบบพื้นกระเบื้องขาวนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกระเบื้องห้องน้ำด้วย ลืมไปเลย สีอะไรดี ให้มันดูแบบน่าใช้ นี่เลย เอ้ย นี่ดีกว่า โป๊ะ สวยแล้วนะเนี่ย โอเค ประตูเข้าห้องน้ำ ประตูเข้าห้องนอนนะครับ ห้องนอนเอาเป็นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูประตูก่อนนะครับ ไว้ตรงนี้ได้ปะ มุมนี้แล้วกัน ส่วนห้องน้ำก็ ห้องน้ำจะเอาประตูสองฝั่งดีไหมนะ ก็จะมีเข้าจากข้างนอกได้ แล้วก็จากข้างในห้องนอนได้แบบนี้ครับ โอเค แล้วผมก็จะติดเป็น เนี่ยครับ ตู้เสื้อผ้า แบบนี้นะครับ อยู่ในเบตเตอร์เดอร์ อยู่น่าจะอยู่ข้างล่างมั้ง นี่นี่นี่จบโอเค สวยงาม สวยงามเลยครับ นี่ ส่วนเตียง เนี่ยแหละเหมาะสุดละ มันว่างเว้นไว้ตรงที่ไม่มีหน้าต่างพอดีครับ <laughs> พอดีเป๊ะเลย นี่ หรือจะมุมนี้ก็ได้นะ มุมนี้ก็ได้ มุมนี้อะ มุมนี้จะแบบติดไป ผมว่ามุมนี้แหละ มีช่องว่างให้เดินอยู่ โอเค แบบว่าบ้านเราไม่ได้แบบใหญ่มากนะครับ สร้างให้ น่ารักน่ารัก นี่ดูแบบ โมเดิร์นโมเดิร์น แล้วก็เดี๋ยวคงปูพรมในห้องนอนใหม่อ่ะ ให้สีแบบดูน่านอนหน่อย สีพื้นหญ้า เฮ้ย ดีเว้ย ให้มันดูแบบเทาไปอีกอะ หรือว่าจะดำไปเลย โอ้โห โคตรดี เฮ้ย นี่ดีกว่า เยี่ยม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  สวยนะครับ ตรงนี้มันว่างนั้นเป็นทางเดินด้วย เดี๋ยวหาอะไรมาตกแต่ง โอ้ย เสียงรถก็ดังเหลือเกินอ่ะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาติดไฟแล้วก็มาตกแต่ง ต่อกันปะเฮ้ยยังไม่เสร็จนี่หว่า เหลือนี่ประตูห้องครัวนี่แล้วกันเข้าห้องครัวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะกับข้าวโต๊ะกินข้าวโต๊ะรับประทานอาหารเหมือนบ้านรวยเลยอ่ะหุ้ย เดี๋ยวให้น้องซิมลองมาใช้นะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันทองแบบ มีสีที่มันเท่ากันปะ ไม่มีหรอ อุ้ย แปลกตาดีปะชอบชอบชอบแต่บ้านดูไม่น่ามีแบบคนนั่งกินเยอะนะ <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะติดไฟละไฟบ้าน modern ต้องเป็นไฟนี้เลยน่าจะสว่างแล้วล่ะแล้วก็ทางเดินก็เป็นดวงจิ๋วๆปะปลายไปครับโอเค มาเดี๋ยวผมมาแต่งห้องนอนให้เสร็จก่อนมันจะมี โต๊ะข้างเตียงแต่ยังไม่มีใครข้างเคียงก็บอกกับเราได้เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ก็วางไว้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นอะไรนะครับเอาเป็นไฟตั้งดีไหมโอ้โหหรูจัด ประหยัดจริงเฮ้ยอันนี้มันดูแบบมินิมอลเลยมินิมอล ห้องนอนเราควรมีอะไรอีกผมหน้าห้องน้ำอ่ะอันหนึ่ง เฮ้ย เอามุมนี้ครับ โอ้มันจะติดกันแบบว่า แล้วก็ตกแต่งอย่าลืมตกแต่งด้วย นอนได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าต้นไม้ขวางอยู่เนี่ย มุมนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นชั้นวางเดี๋ยวมันติดมันชอบติดอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาของโมเดลวางนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีตู้หนังสือไว้สักอันนะในห้องนอนเป็น prop ตกแต่งนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเอาเก้าอี้โซฟาวางนะครับเป็นเก้าอี้เอนไหมนั่งเงี้ยแล้วก็นั่งอ่านหนังสือไปชิวๆนะห้องนอนก็คือห้องนอนนะฮะ ก็ใช่ดิห้องนอนก็คือห้องนอนจะเป็นห้องอะไรล่ะแล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ เดี๋ยวผมเอาโมเดลวางก่อน แมวกักเดี๋ยวไปวางไว้หน้าบ้านเอาน้องไก่ไว้บนหัวแล้วก็หนังสือ โมเดลกันดั้ม <laughs> ให้มันดูเยอะๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ มีกรอบรูปนะครับไว้บนหัวนอนนะครับ มันจะไว้ได้พอดีปะเดี๋ยวบอกนะว่ามันติดอ่ะ โอ้ my god ถ้าอยากวางก็ต้องใส่สูตรนะครับ move object เย้วางได้แล้วสวยเลยอ่ะกรอบรูปน้องหมา แล้วก็ปลายเท้าผมจะวางอีกนี่โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> The Sims 3 แปะไว้อย่างงี้โอเคสวยเลยอ่ะ พอมีรูปปุ๊บทำให้ห้องเราแบบเติมเต็มนะฮะเฮ้ยไอกรอบรูปน้องเป็ดผมอยู่ไหนนี่เดี๋ยววางน้องเป็ดตรงไหนชักโครกต้องอยู่ตรงนั้นนะครับชักโครกอยู่นี่แล้วกัน ไอไฟนี่มันดูใหญ่บังไปป่าวะ เหมือนจะบังนิดนึงนะ <laughs> ไม่เป็นไร แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เอาตรงไหนดีอะมุมนี้แล้วก็มุมนี้ว่างอยู่ เอาเป็นอ่างด้วยไหม นี่ครับ มีอ่างด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมอ่างล้างมือโอ้ยไฟแม่งบังจริงด้วยว่ะ ไฟบังอะแล้วก็กระจกนะครับผม modern หา modern ตรงไหนดีอะ modern ไหมเนี่ยอุ้ยนี่ดีแปะติดกระจกเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาตกแต่งห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับใส่อะไรใส่ไป ให้มันดูแบบ จรรโลงใจอุ้ยมีที่ว่างไหมอะ เอาที่เป็นนี่ก็ได้ เป็นแขวนก็ได้นี่ต้นไม้แขวนนะครับ กระถางต้นไม้ โอเคเลยมีโซฟาไว้นั่งนั่งรอเพื่อแขกบ้านเราเยอะโอ้ ดูจ้าแล้วก็เป็นโซนเคาน์เตอร์เสิร์ฟกาแฟไหมอารมณ์เหมือนเป็นบาร์แต่ว่าจริงๆก็วางพวก สิ่งอำนวยความสะดวกนะเผื่อแบบขี้เกียจเดินเข้าห้องครัวแต่จริงๆก็ เดินไปนิดนึงก็ถึงห้องครัวแล้วจะหันให้เห็นแบบสวยๆไฟสวยๆซะหน่อย กาแฟครับ แล้วก็โกโก้ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูดิ มันมีอะไรอีกวะไอ้ที่มันเป็นโต๊ะอ๋อนี่ผมจะเอานี่โอเคแทนกัน ทำเครื่องดื่มน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้ นะฮะปราศจากแอลกอฮอล์ส่วนนี้มันมีที่ว่างอยู่อ่ะบีมจะเอาเป็น โต๊ะเล่นหมากรุกกลางบ้านดีไหมหรือว่าเล่นไพ่นกกระจอก <laughs> ไพ่นกกระจอก เหมาะนะ เนี่ยพอดีเป๊ะเลยอะ <laughs> นั่งเล่นไพ่นกกระจอกกันกลางบ้านเลยครับโอ้ อะไรมันจะเหมาะเหม่งขนาดนี้ กลางบ้านไปเลยสิครับ ส่วนหมากรุกเดี๋ยวมามุมๆเนี่ยริมๆนี้ได้นะครับนี่เลย เหมาะกับตรงนี้ครับแสงเข้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาม่านมาปิดซะหน่อย แล้วก็ตรงนี้ยังเหลือว่างเต็มเลยนะครับแล้วก็เอาเป็นตู้เสื้อผ้า ผมชอบใช้ตู้อันนี้ครับมัน เอาไว้วางของได้สวยด้วยนะวางต้นไม้โมเดลนะครับนี่ เหรียญทองโบว์ลิ่งถ้วยตรงนี้มันเหลืออยู่นะครับ ถ้าไม่อยากใช้เตาผิงก็จะใช้ตัวนั้นนะอะไรนะอุ้ยมุมนี้เหมาะกับตู้ปลามากเลยผมจะหาที่มันนี่ฮีเตอร์วางนี้ได้โป๊ะ แล้วก็ มันจะวางตู้ปลาไว้ตรงนี้เลย ฮีเตอร์หมุนนี้โอเคแล้วก็สัญญาณการขโมยครับ อย่าลืม เด็ดขาดแล้วก็เอ้ยเรายังไม่ได้ทำห้องครัวนะ แต่ดูเต็มแล้วเนี่ยแล้วก็นี้ยังมีที่ว่างนะครับวาง อะไรได้อีกนะ วางไฟก็ได้ครับไฟหลอดเล็กๆไฟตัวคอมเนี่ย นี่ อุ้ยแล้วก็อย่าลืมพรมสไปเดอร์แมนนะที่บีมชอบ นี่ <laughs> พอดีเป๊ะ <laughs> ตรงนี้ยังเหลืออยู่ว่ะข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูพวกเครื่องดนตรีหรือว่าจะเป็นออกกำลังกาย ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ใช้ พื้นที่ให้มันแบบเต็มเปี่ยมนะครับ คุ้มค่าที่สุด กีตาร์ไว้ตรงนี้ได้โอเคงานอดิเรกพร้อมตรงนี้แล้ว โอ้ สวยงามมากแล้วก็มาห้องครัวกันเลยดีกว่าครับ ห้องครัวดูแล้วเตาควรจะอยู่ มุมนี้ก็ได้มั้ง เตาแก๊ส เตาแก๊สเป็นสีอะไรดีโอ้แต่ผนังเป็นสีชมพูสีขาวแล้วกันวะ แล้วก็ตู้เย็น สีเขียว นี่แล้วกันตู้เย็นตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเคาน์เตอร์ที่ผมชอบใช้ อันไหนวะอันนี้ป่ะแล้วก็เปลี่ยนสีเคาน์เตอร์โอ้โหมัน ไม่มีมุมเลยผมชอบสร้างเคาน์เตอร์ที่มันแบบให้มันหักมุมอย่างเงี้ยหักมุมอ่ะ <laughs> งั้น เปลี่ยนตู้เย็นเคาน์เตอร์เยอะเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> พอประมาณอ่างล้างจาน ถึงว่าเราจะมี เครื่องของไฮเทคแล้วแต่ก็ต้องมีเคาน์เตอร์เพิ่มเหมือนเดิม โอเค มาตกแต่งกันให้แบบกระจายกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไมโครเวฟข้างนอกมีแล้วแต่ว่าข้างในก็ต้องมีแล้วก็ของตกแต่งมันมีเยอะมากนะครับของตกแต่งที่แบบพัดลม มีพัดลมด้วยนะครับเนี่ย ไว้ตรงนี้พัดลมอ่ะนี่พัดลม แล้วก็อะไรตกแต่งอีกเอ่ย นี่เครื่องดูดควันก็มีเครื่องดูดควันด้วยนี่แล้วกันวินี่มีอันนี้ของห้องน้ำว่าแล้วห้องน้ำมัน อันนี้ไป ต้องมีตกแต่งด้วยนะครับผ้าต่างๆนี่แต่งรูปแต่งอะไรสักหน่อยนะครับในห้องครัว ให้มันดู จรรโลงจิตใจ แล้วก็ไอ้เครื่องปรุงที่ผมชอบ ใส่อยู่นะ วิมีจานตรงนี้ด้วยจานตรงนี้ด้วยเครื่องปรุงอยู่ไหน ทุกคนช่วยผมหาเลยดิแต่งบ้านทีผมก็แบบหาทีไม่เคยแบบจำได้สักทีว่ามันอยู่ไหนนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้เครื่องบดขยะเครื่องล้างจานนะครับก็ต้องมีด้วย เพื่อความ จรรโลงใจ ความจรรโลงใจความอุ่นใจพวกนี้ก็เครื่องปรุง เดี๋ยวนะถ้าวางได้ก็จะวาง ได้แล้วทำอาหารได้วะไม่รู้เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดซิมทำอาหารไม่ได้ค่อยย้ายนะฮะ เครื่องปรุงเครื่องไม้เครื่องปรุง วันนี้มันทะลุอ่ะ นี่มันก็ติดไปนี่แล้วกันถ้าอยากใช้ก็เดินมาใช้ตรงนี้นะ <laughs> ไกลไปนิดนึงนะฮะ มีอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องปรุงเครื่องไม้เครื่องมือมันสวยมากนะครับคือแบบของตกแต่งบางทีเราใช้ไม่หมดหรอกแต่ผมพยายามที่จะดึงเอามาใช้ ให้มากที่สุด นะฮะผู้พัฒนาเขาสร้างมาแล้วเดี๋ยวเขาน้อยใจนะว่าทำไม ทำมาทำไมไม่ใช้อ่ะ เนี่ยอย่างน้องคนนี้ใช้ด้วย <laughs> อันนี้อะไรวางดิกระทงนี่ ได้ปะหมดแล้ว <laughs> วางอันเดียว <laughs> ตรงนี้เหลือที่ว่างอยู่ เฮ้ยผมนึกออกแล้วเราจะได้เห็นตอนที่คนนั่งรับประทานอาหารด้วยก็จะมีกระจกไว้นะครับให้ส่องมีอันนึง <laughs> เปลี่ยนสีเป็นสีดำด้วยโอเค แล้วก็ด้านนี้ปะด้านนี้ไหมไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะตั้งไอ้ที่มันเป็นตู้กดน้ำนะครับเฮ้ยลืมเลยสัญญาณ จับควันนี่เรามีเครื่องดูดควันแล้วก็ต้องมีสัญญาณจับควันไฟไหม้นะฮะโอเคห้องครัว น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ตัวนี้เหมือนดูโล่งไปเนาะ โอเคไม่เป็นไรโอ้โห สวยนะเนี่ยห้องนอนมีแล้ว ห้องน้ำมีห้องรับแขกมีเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ลืมแต่งนอกบ้านว่ะ <laughs> ลืมแต่งนอกบ้านพูดสดิบดีโอ้นี่ไงผมลืม ทำพื้นหญ้าโหสนามหญ้าแบบนี้น่าไปนอนเกลือกกลิ้งกลิ้งเกลือกมากว้าวแล้วก็สระว่ายน้ำลืมไปได้ยังไงแล้วเนี่ยประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมล้อมรั้วไว้ล้อมรั้วโอ้โห แล้วประตูออกทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเชื่อมตรงไหนได้อะ ไม่มีทางออกจากในบ้านได้นะครับทางเข้า ทางออกมาสระว่ายน้ำหลังบ้านมาปิกนิกกัน ประตูจิ๋วเหรอเนี่ยนี่เย้ได้แล้วแล้วก็ผมจะเอาเตาปิ้งย่างเนี่ยตั้งไว้ข้างหน้าข้างนอกเนี่ย แล้วก็พวกโต๊ะเวลาแบบมี การสังสรรค์กันข้างนอกนะโอ้นี่มันบ้านสายปาร์ตี้ชัดๆโต๊ะเดียวพอนะมั้ง <laughs> นี่โอ้ ติดไฟด้วยอย่าลืมโอเค ตรงนี้ยังโล่งอยู่นะครับน่าจะมีอะไรการละเล่นนอกบ้านได้อ๋อแล้วก็ ดูดาว ยังมีที่ เหลืออยู่นี่ครับโอ้โหอัพ หันทางนี้โอเค เสร็จสิ้นจริงๆแล้วเดี๋ยวไปลองให้น้องซิมเข้ามาอยู่กันเลยดีกว่าเนาะค่าตัวบ้านหลังนี้ 103,000 ด้วยกันบีมพาพี่ชอกมินแล้วก็พี่พัคราไมเข้ามาอยู่ในบ้านรูปตัว L แนวโมเดิร์นนี้แล้วนะครับโอ้โหผมว่าน่าจะใช้งานได้อย่างดีงามเลยทีเดียวเดี๋ยวลองเปิดพัดลมดิเปิดพัดลมทั้งหมดนี่เป็นไงหมุนติ้วไปเลยโอ้โห ใช้ได้นะครับชักโครกสวยงามมากๆเลยแล้วก็ผมว่าน่าจะนอนได้เหมือนกันนะพี่ชอบมิ้นมานอนดินอนได้ทั้งคู่นะครับนอนหลับปุ๋ยกันเลยเดี๋ยวจะมาเช็คเตียงนะครับว่าวูฮู้กันได้หรือเปล่าเตียงเราจะนุ่มหรือเปล่า <laughs> คุณครับ มาวูฮู้กระดึกกระดือกันเถอะโอ้ยหัวติดชั้นมา <laughs> เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหเท้าออกมาเฉยเตียงเป็นไงครับนุ่มไหมหลับปุ๋ยเลยสองคนคนหนึ่งเล่นเกมแชทกับสาวหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็พี่พัคราใหม่ทำอะไรเนี่ยออกกำลังกายอ๋อ ออกกำลังกายอยู่ นี่ครับก็เป็นบ้านที่อบอุ่นนะฮะนั่งได้สบายเลยครับเพราะมันมีช่องว่างเดินอยู่ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นะครับได้หมดเห็นปะนี่ได้นะครับปุ๊บนั่งได้หมดทุกมุมเผื่อมีแบบงานปาร์ตี้นะครับก็มาเรามีอันนี้วางอยู่นะครับเคาน์เตอร์เลยใช้ไม่ได้นะครับโอเคได้พี่ มาทำต่อ โอเคพอเอาเครื่องปรุงออกนะครับก็ ใช้เคาน์เตอร์นะครับในการประกอบอาหารได้ตามปกติเอ้ยปกติเรียบร้อยโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์พี่ภัครมัยทำอาหารเป็นปะเนี่ย ไม่ได้เล่นครอบครัวพี่ภัครมัยนานมากนะครับโอ้โห โปรมือโปรจัด แล้วก็เสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์กันนี่มีโต๊ะรับประทานอาหารแล้ว นั่งกินก็ได้เลยถึงอยู่กัน2คนก็กินกันให้พุงแตกเลยนะครับ <laughs> ใครมาหน้าบ้านไม่รู้ว่าอ๋อเราได้ไอ้นี่นี่ว่าอะไรอ่ะของขวัญจากคุณฮัมเบิลเป็นบ้านที่สวยงาม ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็สามารถไปสร้างตามได้นะครับหรือว่าอยากให้บีมลองสร้างบ้านแนวไหนก็บอกกันมาได้นะครับแนวนี้ก็เหมาะกับบีมเลย นะครับแนวโมเดิร์นนี่บีมชอบเลยนะครับตามคอนเซปต์นะครับบ้านตัว L ของเราก็สวยงามมากนะข้างนอกก็น่าจะมาว่ายน้ำได้นะพี่พักคารมัยมาว่ายให้ดูดิ อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าเป็นอะไรนี่ว่ายน้ำได้สะดวกสบายนะครับแล้วกินอิ่มแล้วก็อย่าลืมเก็บนะเก็บอาหารใส่ในตู้เย็นกินต่อได้หรือว่าถ้าไม่อิ่มก็กิน อีกอันนี้กดไม่ได้หรอทำไมอ่ะอ๋อพี่พักคารมัยจะมากินต่อก็ว่าทำไมกดไม่ได้นะครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ The Sims 2 นะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะคิดถึง The Sims 2 ของเรากันนะครับก็รอติดตามซีรีส์ต่อไปกัน ได้เรื่อยๆนะครับสุดท้ายฝากเพื่อนๆแชร์ช่องบีมไปด้วยนะครับผมตามมาดู The Sims 2 ในช่องบีมกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ